ตัวอย่างสัญลักษณ์รอยเชื่อมพอกชิ้นงานต่อชนรูปตัว T สองข้างมีความหนารอยเชื่อมเท่ากัน ภาพสามมิติ ความหนารอยเชื่อม ห้า มิลลิเมตร ภาพด้านหน้า ความหนารอยเชื่อม ห้า มิลลิเมตร สัญลักษณ์รอยเชื่อมพอกด้านลูกศรชี้ ภาพด้านข้างขวา สัญลักษณ์รอยเชื่อมพอกด้านตรงข้ามลูกศรชี้ ชิ้นงานต่อชนรูปตัว T มีรอยเชื่อมพอกสองข้างความหนารอยเชื่อม ห้า มิลลิเมตร ดูภาพสามมิติ แบบสั่งงานการผลิตดูภาพด้านหน้า และภาพด้านข้างขวา